เรื่อยๆมันก็จะหดเข้าไปเลยมันจะเรียวขึ้น
ตอนนี้เราทำไปครึ่งหน้าของป๊อปแล้วถูกต้องไหมคะ
อืม
ส่วนตัวป๊อปเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
อืม
ก็ร่องแก้มหายไปแล้วค่ะ
เออแล้ว
จริงๆความเนื้อย้วยๆตรงเนี้ยถ้าดู
ให้ดู
ค่ะ
ข้างนี้จะเห็นชัดนะ
เนื้อไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่
ก็ใช่มันจะมีช่องๆกันมาหน่อยเลย
อืม
ใช่ไหม
อ่ะให้เห็นนะครับเหนียงเหนียงใต้คางฝั่งนี้
ค่ะ
เออ
นะครับ ครับเหนียง
จริงๆภาษาเขาเรียกจอจอคือก้อนยุยๆอย่างเงี้ยตรงเนี้ยจะมีหน่อยหนึ่งไม่ได้เยอะ
จอ อืม อืม
ค่ะ
แต่ข้างเนี้ยมันดูหดเข้าไปเลย
อืม
ดู firm มาก
อืม
ชัดมาก แล้วก็ดูจากดูจากอันนี้คือ
เออ
texture ของ ร่องแก้มฝั่งนี้
ความที่มันมีจอเนี่ยจออย่างเงี้ยนะมันทำให้มีเหมือนมีร่องแล้วก็มีตรงนี้
อืม
นะแต่พอตรงเนี้ยมันหดเข้าไปเนี่ยตรงร่องเนี้ยมันเลยดูตื้นขึ้น
อืม
ค่ะ
นะตอนร่องมันก็ดูตื้นขึ้นด้วย
พี่ถามได้รู้สึกเจ็บไหมตอนทำ
จิ๊ดจิ๊ดนิดเดียวเลยค่ะไม่ไม่ถึงกับคำว่าเจ็บแค่จิ๊ดจิ๊ดค่ะ
อืมนิดเดียว เออเออเท่านี้นะนะก็คือเป็นการทำที่เรียกว่าคือต่อไปเราจะไปทำพวกฟิลเลอร์ทับทับกันได้และประหยัดการใช้ฟิลเลอร์
ใช่ ประหยัดถูกต้อง
อืม
เออแล้วก็สิ่งที่ป๊อปลองเอามือลองดึงแก้มสองข้าง
อืม
เนี่ยแหละค่ะ โอ้
ลองจับลองดึงดูว่าความหยุ่น
มันแน่น
ความกระชับ
มันแน่นฝั่งนี้แน่นขึ้นเยอะเลยค่ะแน่นกว่าอีกฝั่ง
อืม ฝั่งนี้มันจะดูเหมือนฟองน้ำ ยุ่ยๆเนาะ
ค่ะ
อืมฝั่งที่ไม่ได้ทำ
อ่า
โอ้แน่น
อ่าเป็นแรงบันดาลใจได้แล้วจาก
<laughs> ค่ะ
คือคือคลื่นพวกนี้มันทำให้หดร้อนกระชับมันเลยดูหดไงมันเลยดูแน่น
ครับ
อืม
คือถ้าเปรียบเทียบมันเหมือนฝั่งนี้เป็นฟองน้ำหลวมๆถึงผิวเราก็ไปตามธรรมชาติใช่ไหมแต่พอมันโดนความร้อนเรานึกถึงกากหมูอะมันหมูแล้วมันหดอะมันก็จะแบบเวลาจับอะมันเลยดู
ค่ะ อืม ค่ะ
firm
อืม
แล้วมันก็ทำให้ผิวโดยรวมอะมันหดขึ้น
อืม
คุณหมออธิบายสักเชียร์โอเคโอเคนะ
<laughs>
นะเห็นเลยว่าเนี่ยครับมุมเนี้ย texture ฝั่งเนี้ยนะครับเห็นเลยว่าข้างที่ยังไม่ได้ทำกับข้างที่ทำแล้วจบทำต่อทำให้ชัดเจนเชิญครับ
อืม